ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ ขอนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ผู้ขอเข้ารับการประเมิน นางอัญรินทร์ เอื้อมอุ่นรัก ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ สังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ตามที่กคศ.กำหนด ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารทั่วไป ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานบุคคลที่เป็นรูปธรรม 2. การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีรูปแบบหรือคู่มือหรือสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนได้แก่ กิจกรรมลูกเสือ ยุวคาชาด กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม การจัดการเรียนออนไลน์ Google Classroom กิจกรรมไวโซน สถานศึกษาปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน มีการคัดกรองผู้เรียนโดยการเยี่ยมบ้าน เพื่อรู้จักผู้เรียนรายบุคคล และงานแนะแนวปัจฉิมนิเทศ ด้านที่ 3 การบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร สถานศึกษาใช้การบริหารวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET โดยรูปแบบออนไลน์ คลังความรู้ออนไลน์ และห้องเรียนออนไลน์ 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา นวัตกรรมที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้น สามารถใช้หรือตอบสนองการจัดการเรียนรู้ โดยครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีความเข้มแข็ง ด้านวิชาการ ชุมชน และงานจิตอาสา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประสานความร่วมมือภาคีเครือข่ายในระดับอำเภอตำบล ทำบันทึกข้อตกลง MOU กับเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน 2. การจัดระบบการบริการในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูใช้ระบบสารสนเทศออนไลน์ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา พัฒนาตนเองและวิชาชีพ 2. การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองณวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ครู ผู้เรียน และผู้รับบริการ
ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จากประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการ ยกผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี มีการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการจัดการเรียน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีจำนวนนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ในปีการศึกษา 2567 เท่ากับ 53.59 อยู่ผ่านเกณฑ์ระดับประเทศ และเพื่อให้สามารถรักษาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้นได้อีก ผู้บริหารจึงจะพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ให้สูงยิ่งขึ้นในปีการศึกษา 2568 นี้ ทั้งนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในครั้งนี้ และพร้อมที่จะสร้างสรรค์และพัฒนางานของเราต่อไป